ความต่างระหว่างสองอันเนี้ยอ่ะ มันยังไง
มา
บอกกับใครเลือกให้หน่อย
ครับผมครับ
Rocket X2 สีใหม่นะครับ เราเห็นกันครั้งที่แรกเลย นี่เราอยู่ร้าน Revrunnr นะ เรามาดูสีใหม่ของ Hoka นะฮะ สีใหม่ของ Hoka เซียเอ้าสวัสดีครับ โอ้โห คุณมาทำอะไรตรงนี้ นี่คือวันแรกป่ะที่สี
สวัสดีครับ
วันแรกของสีนี้ป่ะ
สีใหม่ครับ
โอ้คุณไปไหนมาเนี่ย คุณทำไมคุณผมอุตส่าห์มาเป็นคนแรกของร้าน วันนี้คือวันแรก
วันแรกวันแรก
ของสีนี้
เพิ่งวางขายสดๆยังไม่ขึ้น
เดี๋ยว
shelf เลยครับ นี่กำลังทยอยเห็นทีมงานกำลัง
อ๋อเดี๋ยวเรา
ทยอยขึ้น shelf กันอยู่
ไปดูว่ามันมีอะไรบ้างเนี่ยนี่ครับเนี่ย
Cielo 1 2.0
Cielo 1 2.0 แล้วหนึ่งลองใช้ยังเป็นไงบ้าง
ยังครับ ยังไม่ได้ลอง Cielo X
แต่มีอันหนึ่งที่ไปคุยถึงก็ไปคุยกับ brand manager หรือ product manager ของเขา
ที
มันคือ
่ไปคุยเผอิญไปเจอที่โตเกียว ไปเจอ แกส แกคือ global marketing director ของ Saucony ก็เลยได้ คุยเรื่องหลาย ๆ คู่แหละ แต่จริงๆ
เดี๋ยวนะเราเหมือนคนหลายใจเมื่อกี้เราพูดถึงนี้เดี๋ยวละ
<laughs> พูดถึง Hoka แล้วก็เผอิญพูดถึงคู่นี้ด้วย
เพราะว่า Revrunnr เขาก็จะมี
เนาะ หลากหลายเป็น
ทั้ง
multi-brand เนาะ
multi-brand อ่ะอันนี้
ก็มีครับ ก็
เล่าซิ
Saucony
เล่าความลับ
<laughs> ไม่ถึงกับความลับอะพี่ก็ผมว่าจริงๆ จุดเด่นของ Endorphin Elite 2 เนี่ย อันนี้มันชัดเจนอยู่แล้ว คือเรื่อง ถ้าใครไม่เคยลองนะ มันจะเป็น ผมว่าเรามองคล้ายกันเรื่องนี้ เป็นรองเท้า super shoe ที่นุ่มที่สุดตอนนี้เลย
ที่สุดเท่าที่เคยใช้
ที่สุด ที่สุดเลย และเด้งคืนด้วย และเด้งคืนด้วย
ไอ้นุ่มเนี่ยเราก็อาจจะเคยเห็นว่ามันนุ่มแต่ว่าไอ้เด้งเนี่ยเราไม่ค่อยได้เจอมากมากนัก
ใช่ ใช่ โดยที่ต้องระมัดระวัง คือคู่นี้มันเป็น super shoe ที่นุ่มมากนุ่มมากเด้งมาก ข้อที่ระมัดระวังความหมายของผมคือเหมาะสำหรับความวิ่งเร็วเท่านั้น
การ contact time ต้อง
ผมไม่ต้องพูดเรื่อง ground contact time เลยครับ คือวิ่งเร็วของแต่ละคนไม่เท่ากัน
speed
ลงแล้วอย่าแช่เท้า เพราะถ้าแช่เท้าปุ๊บโยกเยก
ใส่ยาก
ผมว่ามันเขาเรียกว่ามันเฉพาะออกแบบมาเฉพาะเจาะจง โดยเป้าหมายคือทำความเร็วเท่านั้น ไม่ได้เอามาวิ่ง คืออย่าง super shoe เนี่ยหลาย ๆ หลาย ๆ ค่ายมันก็จะมีที่ใส่ easy ได้ ใส่แบบซ้อมวิ่งยาวได้โดยไม่ต้องเร็วมาก
เช่นตัวนี้อ่ะอันนี้ใช่เลยล่ะ
ใช่ ใช่ อันนี้ชัดเจน
Pro 4
Endorphin Pro 4 อันเนี้ยชัดเจนว่าหลากหลาย เป็น super shoe ที่ใช้ได้หลากหลาย
ก็ง่ายกว่านี้ อืม
แต่ Elite 2 ไม่หลากหลายครับ ชัดเจน ที่ผมไปเจอแก๊สที่แกเป็น global marketing director ผมบอกว่า แล้วมันเป็น keyword หนึ่งอันหนึ่งที่แบบผมคุยแล้วแบบ ปิ๊งในหัวเลยคือnon Newtonian fluid
อืม
โฟมตัวนี้คือ non Newtonian fluid แบบที่สุดโต่ง
อืม
สุดโต่งคือไม่ compromise กับไอ้เรื่องว่าช้าแล้วมันจะเป็นยังไง ไม่ เขาออกแบบ racer เขาออกแบบรองเท้า racer สำหรับ Elite เพราะฉะนั้น ถ้า
เร็วคือเป้าหมาย
อ่ะเร็วคือเป้าหมายเพราะฉะนั้น
ไม่ใช่ stable
non Newtonian หมายความว่าไง non Newtonian หมายความว่าถ้าสมมติช้าเนี่ยมันจะจม
อืม
ช้ามันจะจม แต่ถ้าสมมติคุณวิ่งเร็ว มันจะคืน
อืมอันนี้ก็ สามารถมาได้นะก็อยู่ที่Revrunnr มีคู่ไหนโอ้ยนี่สีใหม่นะมีสีใหม่
สีใหม่
แล้วก็
เอ้ยที่ผมเซอร์ไพรส์พี่หนุ่มคือ Endorphin Elite 2 ของยังพอเหลือเนาะ
เออของเหลือมาก
ขายมาได้สักประมาณ อันนี้อาทิตย์2อาทิตย์ยังพอเหลือ
เออ
แต่ก็ไซส์เห็นว่าเริ่มเหลือน้อยละ ต้องรีบนิดหนึ่ง
พี่ว่าเรามาเทียบกันเลยอ่ะ
อืม
ว่าความต่างระหว่างสองอันเนี้ยอ่ะ มันยังไง
มา
บอกกับใครเลือกให้หน่อยอ่ะ
ผมว่าเอาข้อที่เหมือนกันอย่างแรกก่อน โค้งโค้งถ้าวางบน shelf เนี่ยจะเห็นชัดเลย จุดโค้งเนี่ย มันจะพุ่งไปข้างหน้า คล้ายๆกัน
อ่า
Hoka ก็กลิ้งเยอะอย่างนี้อันนี้ยิ่งชัดนะฮะSaucony ก็กลิ้งเยอะชัด แล้วมีความนุ่ม
อืม อือฮึ
นุ่มแล้วก็เด้ง
อือฮึ
นุ่มชัด
อืม
เด้งชัด
นุ่มชัดเด้งชัด
นุ่มชัดเด้งชัด ความโยกเยกก็ชัด
เหมือน
ว่าโยกเยกคล้ายๆกัน
ออกมา แล้วก็จะมีคำถามแหละคำถามแบบง่ายๆแล้วอยากรู้ที่สุดก็คือคู่ไหนดีกว่ากัน
อ๋อ นี่คือสิ่งที่เป็นประโยชน์มากของผู้บริโภคนักวิ่งอย่างพวกเรายุคนี้ เห็นไหมครับ รุ่นท็อปวางอยู่บน shelf เลย เข้ามาลองครับ
อืม
มาลองเลย
อืม
แล้ว
เราจะรู้
คู่ไหนถูกจริตกว่ากันซะข้างซ้ายคู่หนึ่งข้างขวาคู่หนึ่งแล้วลองเลย
อืม
อย่าให้คือผมต้องบอกว่าเมืองไทยไปไกลมากเรื่องตลาดนักวิ่งตอนนี้ ตลาดรองเท้าวิ่งตอนนี้
อืม อืม
ไปต่างประเทศ รุ่นพวกนี้ยังเข้าไม่ครบเลยนะฮะ
อืม
ลองก็ยากนะฮะ ผมเพิ่งกลับมาจากญี่ปุ่นอย่างเงี้ยที่โตเกียว บางรุ่นก็มีไม่ครบ
อืม
เมืองไทยครบทุกรุ่น ลองเลยฮะ
แล้วก็มาวางแบบนี้เห็นเลยเนาะแบบ
ใช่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 
นี่คือเรฟนะเราแวะมานิดนึงตรงนี้ รู้สึกจะมี แบรนด์ใหม่ที่เข้ามาก็คือบรูคเนาะซึ่งเดี๋ยวก็จะมีอะไรใหม่ๆตามมารุ่นใหม่ๆตามมาแล้วก็มีอัน
เอ๊ะ ใช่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 อันนี้น่าจะเป็นวันแรกเหมือนกัน นี่จะวันแรกเหมือนกัน
นี่คือวันแรกวันนี้วันที่เท่าไหร่เอ่ย
วันนี้15ครับ
15
15 Endorphin ปกติเราเคยได้ยิน Endorphin Pro Endorphin Speed แล้วก็ Endorphin Elite
อ่า อ่า อ่าฮะ
อันนี้เป็น Endorphin Trainer
ซึ่งมันต่างกันยังไงมันเป็นยังไงเอ่ย
ไอโฟมตัวท็อปสุดของสุดๆ ที่เมื่อกี้เราคุยกันน่ะ ของ Elite เนี่ย ที่มาทั้งก้อนของใน Elite เนี่ยจะเอามาใช้ชั้นบนนี้
ครึ่งหนึ่ง
ครึ่งหนึ่งนุ่มมากลองดูลองดู นี่กดเบาๆอ่ะ
มันคือโฟมอันเดียวกันแหละ
อันเดียวกันเลย เอามาใช้ข้างบน
อ่า
เอามาใช้ข้างบนก็จะมาใส่ซ้อม
ข้างล่างก็จะเน้นทน
ใส่อะไร ข้างล่างเน้นความมั่นคง
อ๋อความมั่นคง
อุดเรื่อง pain point ของตัว Elite Elite เนี่ยมันไม่มั่นคง
อ๋ออีเพราะแข่ง
ใช่ อันเนี้ยเอาไว้ซ้อม
อันนู้นวิ่งเร็ว
ใช่
อันนี้วิ่งซ้อม
อันนี้คือ ทั่ว ๆ ไปได้หมดทุกอย่าง
แต่ก็จะได้ feel ความนุ่มใต้เท้า
ถูกต้องถูกต้อง
Incredible Run
เป็น Credit Run ครับ
โฟมนี้น่าจะเป็นมีอนาคต
ผมว่าต่อยอดได้อีกเยอะ Saucony ได้เปรียบมาก ๆ ที่ได้โฟมนี้มา ไม่อยากจะเทียบเลยนะ แต่ผมว่าปัจจุบัน benchmark ที่คนน่าจะได้ใส่กันเยอะแล้วสำหรับ Super Shoe ก็คือ Adios Pro 4
เอ๊ะเรามีไหม Pro 4
Pro 4 เออเออใช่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 ที่นี่ขาย
นู่นนู่นนู่นมีไหม
Pro 4นี่
ที่นี่ขาย Pro 4ว่ะ อ๋อ Pro 3มี
มี Pro 4มะ
Pro 4 ไหม
Pro 4ไม่มี โอเค แต่ผมว่าคนนึกออก Adios Pro 4 Adios Pro 4 เป็นรุ่นที่ปัจจุบันหลายคนก็ใช้มา เพราะมันเปิดตัวก่อนเนาะ
อืม
มาได้สักประมาณ 2-3 เดือนละ คนชอบมาก นุ่มมาก เด้งมาก
อ่า
Endorphin Elite 2 นุ่มกว่า
แนวนั้นนุ่มกว่า
นุ่มกว่าอีก นุ่มกว่าอีก
อันนี้คืออะไร
ตัว Rocket
Rocket สี ใหม่
Rocket X ครับผมครับ
Rocket X2 สีใหม่นะครับ เราเห็นกันครั้งที่แรกเลย โอ้โห แม่เจ้า โอ้โห อันนี้เอาไว้แข่งเนาะ Rocket X มันสีผู้หญิงนี่ หรือผู้ชายก็ใส่
ครับยูนิเซ็ก
อ๋อ ยูนิเซ็กอ๋อ หวานเลยอะ สวยงามนะครับ ลองมาดูได้นะฮะ โอเคครับ โอเคก็
จะได้เห็นภาพ
ขอบคุณดรหนึ่งนะ แต่ว่าต้องถามคนขายเนาะ คนขายว่า คู่ไหนขายดีที่สุดในร้าน
ตอนนี้เหรอครับก็ ส่วนใหญ่ก็จะเป็น Endorphin นะครับตระกูล Endorphin ทั้งหลายแหละเลยแล้วก็
Endorphin
Elite นี่ก็ดีครับ
Elite ก็ดี
กระแสตอบรับค่อนข้างดีตอนนี้ของผมจะมีให้ลองที่เป็น Endorphin Pro 4 ครับแล้วก็ Speed 4 ครับ
อ่า
พาไปดูพี่ขอดูเนี้ย
อ๋อเป็น Shoe Try On เหรอ
Try on ครับ
อ๋อเอามาใส่ได้เลย อ๋ออันนี้ไงนี่ไง สภาพที่แบบว่า อ่ะ ก็คือใส่แล้ววิ่งแถวนี้อย่างเงี้ยเหรอ
ได้ครับเอามาใช้ที่สวนลุมพินีก็ได้ครับ
อ๋อ เอาไปใช้
1 วันครับเราให้ลูกค้ายืม1วัน
แล้วกลับมาตอนเย็น
กลับมาคืนได้เลยครับ
อ๋อ โอเคนะ ก็ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ รบกวนเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับมีคนมาซื้อเยอะเลย โอเค แล้วก็มีนี่อุ๊ย นิมบัสว่ะ มีนิมบัส มีออนนะครับ นะฮะ หลากหลาย อ่ะ โอเค ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ